以五加上二十四加上四十八是等于。
哇，玩小成，这个。
อยากได้อ่ะ จะเอา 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 ได้มาแล้ว นี่ได้มาแล้วเจ้าตัวนี้มันก็คืองาน Baby three AI แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นกล่องจุ่มด้วยนะ มี Secret ด้วย เอาล่ะมาช่วยกันลุ้นนะว่าจะได้ตัวอะไร ตัวสีขาวๆไม่รู้ตัวอะไร เดี๋ยวเราลองแกะดูก่อน ก็จะเป็นคู่มือที่เขาให้มาครับด้วยการจับมือขวาของน้อง ตาของน้องจะกระพริบ ให้เราจับมือซ้ายเราก็สามารถพูดคุยกับเขาได้นี่หาวมะ
很好，谢谢你问我。你呢？今天过得怎么样？
โอไฮโยโกซาไฮมาส
おはようございます。どうも元気かな？
อันยองฮาซิโย
안녕히 가세요. 다음에 또 만나요.
ไอเชื่อประกับประตูตัวจกบอกตุกตี
오, 슈퍼백 엑스포츠 재미 로봇도
How are you?
I'm doing great. How about you?
นายกรัฐมนตรีปัจจุบันของประเทศไทยคือใคร ตอบดีๆนะ
อ้อแบบนี้ฟังดูตลกมาก อุ๊ย ฉันไม่แน่ใจนะว่านายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคือใคร
แปลว่าน้องเขาเนี่ยไม่เล่นการเมืองนะครับ พระเอกในการ์ตูนเรื่อง One Piece คือใคร
เขาเอฟคือลูฟี่ เขาเป็นโจรสลัด
อืม โจรสลัด
ราชาโจรสลัด เธอชอบตัวละครไหนในวันพีซบ้าง
อืมเขาชวนเราคุยได้ด้วย มันเหมือนว่าตัวน้องเขาเนี่ยจะเป็นคนต่างชาติที่พยายามพูดไทยอยู่นะครับ เพื่อนๆคิดว่าว่าเราควรจะถามน้องอะไรดีบ้าง เอาล่ะทุกคนว่า Baby three ตัวนี้มันเจ๋งหรือมันจ๋องสำหรับตัวนี้เอาไปเลย เจ๋ง